มาดูความก้าวหน้าและเทคโนโลยีของหัวคิดคนไทยกันนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาครับ เป็นเรื่องราวของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดตัวสี่นวัตกรรมอาหารนำร่องครับสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติ เป็นอาหารที่ช่วยให้อิ่มท้องนานนะครับ ให้พลังงานเร่งด่วนก่อนที่จะนำผลิตภัณฑ์อาหารเหล่านี้ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศเนปาลต่อไป ติดตามรายงานได้จากคุณคณพรวิถีวานิชครับ
เมนูอาหารข้าวผัดคืนชีพ ข้าวต้มเอเนอร์ยี่ ซุปสีฟื้นไข้ และข้าวเหนียวเปียกลำไยให้พลังงาน เป็นสี่เมนูนวัตกรรมอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ที่มีคุณสมบัติช่วยให้อิ่มท้องนาน ให้พลังงานอย่างเร่งด่วน และมีสารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วน โดยส่วนประกอบหลักที่นำมาทำอาหารสำหรับผู้ประสบภัย คือข้าว ที่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตสูง สามารถให้พลังงานเร็ว ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร ทำให้ช่วยลดสภาวะความตึงเครียดของผู้ประสบภัยได้ นอกจากนี้ยังมีข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวกล้องหอมนิล ที่สามารถให้พลังงานอย่างช้าๆ เพราะมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เหมาะกับผู้ป่วย เด็ก และผู้สูงอายุที่ต้องการอาหารที่ย่อยง่ายรวมทั้งธัญพืชอย่างข้าวบาเล่ ช่วยให้อิ่มท้องนาน ถั่วดำถั่วแดง ช่วยให้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ทำงานได้อย่างครบถ้วน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันจากโรคในสภาวะฉุกเฉิน
การวิจัยเนี่ยนะคะเราก็ได้คำนึงถึงว่าในช่วงภัยพิบัติเนี่ยค่ะ ผู้คนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ในตื่นตระหนกนะคะการทานอาหารเนี่ยเป็นช่วงที่เขาอาจจะมีมีภาวะในเรื่องการทานอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขาต้องการพลังงานในการดำรงชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอาหารนะส่วนผสมที่เรามาใช้เนี่ยต้องเป็นกลุ่มอาหารที่ให้พลังงานเร็ว
อาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติยังถูกออกแบบให้อาหารบรรจุอยู่ในกระป๋อง เพื่อคำนึงถึงความสามารถในการขนส่งไปยังพื้นที่ประสบภัยที่เข้าถึงได้ยากและมีความห่างไกล เป็นถิ่นทุรกันดาร และที่สำคัญในอาหารไม่มีส่วนประกอบหลักจากเนื้อสัตว์ โดยจะใช้ธัญพืชให้สารอาหารประเภทโปรตีนแทน เพื่อรองรับผู้ประสบภัยพิบัติในทุกศาสนาที่มีความเชื่อแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ซึ่งอาหารสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติถูกออกแบบรสชาติให้สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กผู้สูงอายุไปจนถึงผู้ป่วย
เราต้องมาศึกษาว่าข้าวชนิดไหนเนี่ยพอบรรจุในกระป๋องแล้วผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย พอคนเปิดทานแล้วเนี่ยจะมีความอร่อยกับเนื้อสัมผัสแต่จะต้องไม่แข็งเกินไปจะต้องไม่เละเกินไปนะคะ
นวัตกรรมอาหารเพื่อผู้ประสบภัยพิบัตินี้ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้บูรณาการความรู้ร่วมกัน ระหว่างคณะอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นผู้วิจัยคิดค้นสูตรอาหาร ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ดูแลกระบวนการฆ่าเชื้อ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สามารถเก็บรักษาได้นานกว่าหนึ่งปี โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น และสามารถรับประทานได้เลยโดยไม่ต้องผ่านความร้อน หรืออุ่นด้วยไมโครเวฟอีกครั้ง และคณะสถาปัตยกรรม เป็นผู้ออกแบบฉลากติดบนผลิตภัณฑ์ โดยทางสถาบันมีแผนนำร่องในการส่งผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติจำนวน ห้าพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ประสบภัยพิบัติในประเทศเนปาลต่อไป